ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องว่างๆก็ดูนางงาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกันด้วยนะคะ มาตามรอยอาหารจานโปรดของเฌอเอม มิสแกรนด์ลำพูนกันเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับเฌอเอมค่ะชญาธนุสมิสแกรนด์ลำพูนภายหลังสละสิทธิ์การเข้ารอบ final ในเวที missgrandthailand 2023 ตามที่ปรากฏที่เป็นข่าว และล่าสุดนะคะเฌอเอมก็ได้อัปเดตชีวิตสบายๆง่ายๆ โดยได้เดินทางไปยังที่ลำพูนค่ะ เพื่อร่วมกิจกรรมหนึ่ง และก็ได้แวะร้านประจำก็คือบะหมี่เกี๊ยวโกฮังค่ะ ย่านวัดพระธาตุหริภุญชัย จากนั้นนะคะเฌอเอมก็ได้มีการโพสต์ว่า กินบ่อยจนเจ้าของร้านสอนลวกเองแล้วสำหรับร้านบะหมี่โกฮังค่ะ เป็นร้านเกี๊ยวปูบะหมี่หมูแดง ซุปกระดูกหมูชื่อดังค่ะ เปิดมานานกว่า 40 ปีแล้ว ตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ใกล้วัดพระธาตุหริภุญชัย และศาลากลางจังหวัดลำพูนค่ะ เป็นร้านหัวมุม จอดรถริมถนน และก็เป็นร้านที่มีคนมาทานตลอดค่ะ รสชาติดี สะอาด บริการดีเยี่ยม ชามละ 50-60 บาทนั่นเอง